โยว่าไงวัยรุ่น หนึ่งจุดเก้า แต่งซิ่งนะเรียกมันว่า หนึ่งจุดเก้า เสียงน้ำอ้อย
อิหยังเสียงน้ำอ้อย ฮะ
<laughs> ฮะ
แม่นหยังเสียงน้ำอ้อย
หวานเจี๊ยบเออ
วะ
เอาเบิ่งเลยครับพี่น้องนะเมื่อนี้อยู่วัดวาอารามเช่นเดิมครับนะกับ
ครับ
หนึ่งจุดเก้า ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันมี
อืม อา
มันมีแน่นอนไปดูเลยนะงวดเอาไปผ่อน หกพัน พอฟรีดาววัยรุ่นตัวตึง หนึ่งจุดเก้า
เออ
ตึงไหม
ตึงโป๊ะ
เสียงหอบเดินแหบเสียงแหบเดินหอบแค่
เสียง เฮ้ <chuckles> เออ ต้อง ต้องเล่นอันแรกก่อน แล้วให้ข้อยเฮก่อน
ไม่เนียนหลายบ่แปดแสนโล
ว้าย เอาไปคืนเขาวะ
แปดหมื่นโอ
เอ้ยค่อยยังชั่ว
้ยอยู่ว่าจะแล่นแปดแสนนะไม่ให้พูดพูดไอ้วิ่งอะไรมาแปดแสน แปดหมื่นเนี่ยแปดหมื่น
ทั่ว ทั่วโลก
วิ่งทั่วโลก
ทั่วโลก
ผจญภัย
อา
นะนี่ เอฟ ซี ถามว่าไอ้รถเจ้าที่ผ่านสงครามโลกมาหรือยังไง
อืม
ไอ้รีวิวกันเหลืองไปบอกว่ารถไอ้ผ่านสงครามโลกราคามันก็เลยจะขึ้นมัน อ้าวนะนึกว่าของโบราณ
เออ
เออเอาสวยงามเฮ้ยโชว์ท่อหน่อยดิ
โชว์ๆๆ
ขออนุญาตหลวงพ่อเนน
ๆ ๆ เณรคำ
นะหลวงพี่ สักนิดหนึ่งพออย่าเกิดมาม่านะ
เออ อา
ช่วงนี้มาม่าแพงเอาแค่ปลากระป๋องก็แพง
แพง ไวๆ ไข่ต้ม
ไข่ก็แพง
แพงอีก กินเกลือก็ได้วะ
เอาโชว์สักหน่อยโอ้โหบอกแล้วเสียงน้ำอ้อย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบฟรีดาวงวดหกพันนะแป๊บซี่ด้วย
อืม เกี่ยว เกี่ยวหยังกับอ้าย เกี่ยวอิหยัง
เปล่าบักเด็กกินนี่ก็มาวางไว้หลังรถ โอ้ยังไงยังไงดูซะก่อนนะสวยงามโอ้โหอาร์คเดิมๆบ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำบ่ตีลังกาบ่ชนหนักบ่พลิกคว่ำบ่ไฟไหม้พี่น้องเห็นอะไรไหม
ครับ
เห็นอะไรไหม
ไม่ อะไร
เห็นไหมน้ำฝนตก
อ๋อ
อ่าฝนตกน้ำนองเต็มตลิ่ง
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
นะท้องท้องฟ้าพายุเพิ่งผ่านไป
อา
นะเมื่อกี้นี่พายุเข้าลมหัวกุดนะต้นมุ้งต้นไม้หักเลยดีนาดไอ้เสียมขับรถมาจะเอารถมารีวิวรถ
อา
นะเปรียบเสมือนคนเรานี่แหละพายุเข้านะท้องฟ้าหม่นเมื่อปัญหาอุปสรรคมันเข้ามาถาโถมตัวเรานะแล้วพอมันไปนะท้องฟ้าก็ย่อมสดใสเสมอ
โอ้โฮ
เย้
เฉียบ เฉียบ
เราก็อย่าไปยอมแพ้กับโชคชะตาหรือว่าปัญหาอะไรต่างๆนะสู้มันไป
เออ เออ
นะพอปัญหาไปท้องฟ้ามัน
อืม
ชีวิตมันย่อมสดใสเสมอ
อืม
คนยิ่งเจอปัญหาเยอะยิ่งเชี่ยวชาญ
อืม
คนยิ่งเจอปัญหาเยอะยิ่งแข็งแกร่ง
อืม
คนยิ่งเจอปัญหาเยอะยิ่งจะรวยเร็ว
อืมเฉียบ
โอเคไหม เออคนที่มันไม่รู้ไม่เคยเจอเหี้ยอะไรมันกลัวแต่ปัญหา
อา
มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็ได้แต่กลัวมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จอันนี้ฝากวัยรุ่นด้วยไม่ต้องกลัวปัญหาครับ
อา โอ้โฮ
นะชีวิตต้องสู้เท่านั้น
เฉียบเลยพี่
<laughs> แต่ตอนนี้หาตังค์ซื้อกางเกงรองเท้าก่อน
<chuckles> แฮ่งขายรถกางเกงแฮ่งสั้นขึ้น สั้นขึ้นเด้ออ้าย เออ
เอายังไง ไล่ข้างมาเล็กน้อยหน้าเดิมแก้มเดิมฝาปรุง สวย รีแมปมานะเห็นไหมพายุเห็นไหม ใบมุงใบไม้เต็มหมดเลย
เต็มเลย
เออ อ้าวฟรีดาวออกรถศูนย์บาทปีแรกผ่อนหกพันปีที่สองผ่อนเก้าพันบาทตลอดสัญญานะออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนใบเดียวครับจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านล้อมาพอกกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงรับเงินสดบริเดิน statement มวิสมุดบัญชีทุกอาชีพฟรีดาวไปวัยรุ่นโอเคปะ
โอเค
นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรนึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับพี่เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับพี่
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
พิมพ์คำว่า
พี่เสมจัดให้
พิมพ์คำว่า
ผมอยากเป็นหนี้กับพี่เสมครับ
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว